และแล้วนะคะเราก็เดินทางกันมาถึงเหวสุวัตค่ะ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในวันนี้ สดชื่นมากทุกคน energy ของธรรมชาติ มีอีกหลาย ๆ คนที่กำลังผลักดันเรื่องของธรรมชาติให้อยู่กับเราให้นานที่สุด เพราะงั้นเราต้องเป็นส่วนหนึ่งดูแลกันไปด้วยกันนะคะทุกคน ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะ เราเริ่มกันตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้ามาจนถึงเวลานี้ก็ใกล้จะ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ที่เราจะต้อง move ออกจากที่นี่ ในวันนี้นะคะ เราได้ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ หลายอย่างได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เราได้ช่วยวิสาหกิจชุมชนนะคะ สนับสนุนเรื่องการซื้อการขายสินค้าของชาวบ้าน รวมถึงเราได้รู้เรื่องของแนวทางการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแบบที่แบบถูกวิธีทั้งเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่า การอนุรักษ์ธรรมชาติให้คงไว้อย่างนี้ ให้นานที่สุดเพื่อที่เราจะได้มีที่ที่สวยงาม และที่สำคัญเราได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ มาเก็บขยะ เนื่องจากว่าเราอยากให้ทุกคนรักสถานที่ธรรมชาติแห่งนี้เหมือนที่เรารัก และการพัฒนาที่สำคัญเลยไอเชื่อว่าจะสร้าง Impact ให้กับพวกคุณก็คือการเริ่มต้นจากผู้นำองค์กรและก็ leader เสียงทุกเสียงที่ประชาชนรักคุณมีคุณค่า อย่างเสียงของ อินฟลูเอนเซอร์หรือผู้นำองค์กรที่มีชื่อเสียงหรือ เซเลบริตี้หรือไอดอลทั้งหมดนะคะ เป็นเสียงที่ทรงพลังมาก ถ้าเรารวมตัวกันนะคะ ช่วยสร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้และประเทศนี้ ไอเชื่อว่าสิ่งดีๆ เหล่านี้นะคะ จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว strong เพราะฉะนั้นนะคะไอต้องขอความร่วมมือประชาชนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์ดีๆของเรา CEO Idol ด้วยนะคะ บ๊ายบาย